สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กวาฟเฟิลกันนะคะทุกคนก็คือเราก็จะอบวาฟเฟิลเป็นแผ่นๆนะคะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 3 แผ่นค่ะทุกคน แล้วก็เอามา วางเรียงๆกันนะคะ ตอนแรกจะใส่4แผ่นก็มันสูงไปก็เลยเอาแค่3แผ่นนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกที่ สำหรับพันเค้กนะคะ เอามาพันรอบเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันแบบว่าเคลื่อนนะคะทุกคน ล็อกมันไว้เลย เป็นพลาสติกนะคะทุกคน ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะพอดี 3 แผ่น พอดีกับ พลาสติกพอดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเอาฝอยทองมาโปะด้านหน้าเลยค่ะทุกคน ทำง่ายมากแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ลูกค้าสั่งมาว่าจะเอาแบบ เป็นวอฟเฟิลนะคะทุกคนก็เลยต้องดัดแปลงนะคะ เป็นเค้กวันเกิดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาป้าย Happy Birthday มาแปะ แค่นี้ก็เสร็จสำหรับเค้ก ฝอยทองวอฟเฟิลหรือ วอฟเฟิลหน้าฝอยทองค่ะ